All night Friday night อาฮะยังจำได้บ่ตอนงานปาร์ตี้ปีกาย ในค่ำคืนนั้นอายเคยมาวาดลวดลาย ตอนเธอโยกย้ายอยู่ในใต้แสงไฟ สบตาหน้าหาน oh baby give me wine sexy body ตาออนซอนแท้ละ girl พอได้มาพบมาพอมาเยือนบ้านเมืองนี่ก็โดนเตอ ทำไมเป็นบ่าวซ้ำน้อยเคยมาลำมาลองไอเคยลืมเกิบแต่ยังจำได้ดีว่ามีสายตาคนดีคอยส่งมาเป็นออเดอร์อยู่ทางเวทีซ้อมลงมาเห็นแล้วใจแทบกำเริบไปตาออนซอนก็ว่าสะโพกอกเอวจะได้จากไผมาบ้านกระโดดจ้องมนแต่เจ้านั้นจ้องตาเจ้าเขื่อนไปเป็นตาทำน้องลีดีมอกลีลาเช็คอย่าบอมปอมอย่าบูดีปากช่างเขาท่าไอ้จอบเบิ่งแยงทั้งเวทีและสร้างปากคักมันแน่แต่โซเฟจากปาร์ตี้คืนนั้นไอ้ยังจีได้ดีคืนนี้เจ้ามาบ่นอนแล้วอยู่บนไดของปาร์ตี้
ยังจำได้บ่ตอนงานปาร์ตี้ปีกาย ในค่ำคืนนั้นอายเคยเมื่อวานลวดลาย
เราไป หาแหล่งพลังงานครับตอนนี้เราต้องขอหาแหล่งพลังงานกัน เกณฑ์กันหน่อย ต้องแม่คุณอยู่มากนะตอนนี้
ตอนงานปีกายไอเคยมาหลอกเปิดฟอ ยังจำผู้บ่าวคนเดิมได้บ่ ผู้สาวคนงามหูบ่อายนี่คอยลอยอยากสิกลับมาพบมาพออีกสักปีเท่าการมาโดนนั้นได้กลับมาเยือนอีกสักทีอยากสิพอผู้สาวเก่าที่เคยร่วมยกดีกี่จูจูคืนนั้นเจ้าให้แบบนี้ไปตอนตี 4พอเริ่มสั่งเมาสั่งมึนสั่งเกตให้นั่งทบทวนความจำในคำคืนแดนฮอนในเมื่อคืนมันปลอมมันฝันมันเป็นความจริงเป็นแต่เสียดายจำได้แต่หน้าเจ้าผู้สาวปากแดงแต่เสือลาย
ยังจำได้บ่ตอนงานปาร์ตี้ปีกาย ในค่ำคืนนั้นอายเคยเมื่อวาน
เฮาฮักกันมาดนเติบ อยู่ดีดีความสัมพันธ์มันเดิม
สองเพลงที่เพิ่มก็ใส่ไปแล้วใส่ไปตามไอตัวข้างล่างเลย
อยู่ เธอก็ว่าเงินก็คอยเงินก็เจอ
เออ ไม่มันก็คืออยากเมื่อบ้านเนี่ยเพลงหนึ่งอะ Monkey King Mid ที่เขียนว่านั้นอะ อันเนี้ยมันก็คือเพลงอยากเมื่อบ้าน เพลงหนึ่ง
ถ้าหากจะบ่มีไผขอสิดูแลสิยอมให้เจ้าสู่ยาแบบบ่มีข้อแม่และได้เจ้ามาเป็นเมียและเอิ้นกันพ่อแม่คืนนี้ถ้าเจ้าตกลงไอ้ว่าบ่รอดแน่
ยังจำคืนนั้นได้บ่ ตอนงานปีกายไอเคยมาหลอกเปิดฟอ ยังจำผู้บ่าวคนเดิมได้บ่
เอ้ยโย
ผู้สาวคนงามหูบ่อายนี่คอยลอยแย่บ่ตอนงานปาร์ตี้ปีกายในค่ำคืนนั้นอายเคยมาวาดลวดลาย
ยังจำ
ตอนเธ ธอโยกย้ายอยู่ในใต้แสงไฟ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำเพลง
<laughs>
คือสิคิดผมตอนนะครับแล้ว ตอนที่คือมาโพแท้ตำรวจจะยังลำคาญสุขคือพากันมวนแท้ กับผู้สาวทำเป็นนักข่าวผู้แหวโตมาแต่บ้านใจที่เห็นตัวใหญ่กันแท้เอาแต่กินเหล้า เราไม่ทำผมยังก็พากันโอมาเที่ยวเป็นประจำชาวบ้านเขาเอือมระอากับสิ่งที่เจ้ากระทำพ่อแม่ว่าสิ่งใดก็ยังบ่จำ พวกสูนั่นคือมาโพดหมอ ไทยบ้านใจสุคือมาโพดหมอ งานกวนตีนคือมาโพดหมอแต่ว่าทำงานในสุคือมาโพดหมอ ไทยบ้านใจสุคือมาโพดหมอคือมาทำงานในสุคือมาโพดหมอ สุคือมาโพดหมอแล้วมันดูบ้านใจสุคือมาโพดหมอ ขอมีผู้เบาไทยบ้าน มองเรื่องเหตุงานกูแม่งคนที่ค่ะ และงานประจำกูแม่งคนละงานและไม้ใส่อะไรนะ กระดองไฟไปซีกันกูมีหน้าบอกเบาแล้วอะไรว่าที่กันละตาบอกด่าเขาพอและที่ตัวตาบอกบางคนก็เห็นเป็นคนที่กันมาหน้าจอ มาหน้าจอ Malee Gang Malee Gang โอเค Kingnocrown Family ขอดูมือเลย เป็นบ่าวมานานโสดแบบจนชินคนคิดว่าคืนทางคู่กับความเดียวได้จนใครใจตายได้พอได้พอคนดีตอนสบตาหา เจ้าคือสวยโสพีเอลดีแท้นกตาตาธรรมดาตาแต่ละเขาจะไปถึงบางลานแทบขาดแทบขาดตาพยานใจมันละลนมันมีคนคนกบาลเงามันพาจนมันอายยังต้องการเวลาแค่คิดที่หัวใจไอ้ต้องการเธอดูมีแววแอบเธอดีมาด้วยกันมันคงจะดีถ้าต้องมาได้คู่กัน
มันคงจะดีถ้าสองเราได้คู่กัน ขอดูมือสองนิ้ว
สองเราได้คู่กัน
ชูมือสองนิ้วสูง
สองเราได้คู่กัน
One two three four ชูมือชูมือ เอาบังกะสันขอดูมือและชูสูงกระโดดพร้อมกัน One two one two three ตาสั่งผิวขาวและดังเจ้าได้มาแต่ใสได้แม่บอกนอหรือจะมีผู้ใด
ใครบอกนอ
เอาเป็นว่าถึงใจ
ไปแล้วบอก
เขาเป็นคู่ครองได้ไหม
ขาและดังเจ้าได้มาแต่ใสได้แม่บอกนอหรือจะมีผู้ใด แค่บอกนอเอาเป็นว่าถึงใจ ไปแล้วบอกเขาเป็นผู้ขอได้ไหม
โอเค สุดยอดจริงๆนะข้างบนตามสัญญาเลย เอาเต็มที่เต็มที่วะ
เย้ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับบันทึกการเดินทาง กำลังจะกลับบ้านกันนะครับกำลังจะกลับอีสานบ้านเฮากันแล้วครับ หลังจากที่เราตะลอน on the tour กันมาหลายวันนะครับ ผมโอ้โหไปหลายถิ่นหลายที่กันมานะครับยังไงก็ต้องฝากขอขอบคุณนะครับ สมาชิกชาวบ้าน Malee Gang นะครับ ที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีนะฮะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดี นะครับ แล้วก็ทางร้านมักกะสันนะครับ ขอขอบคุณนะครับที่ให้พวกเราได้ไปเล่นที่นี่สนุกกันนะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณทางทีม 4E และ Young Bong นะครับที่มาสนุกกับเราในงานนะครับนาๆเรา แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยเนาะมิสเตอร์ MRC เนาะมิสเตอร์รับประดับของเรานะครับอ๋อได้มาเล่นด้วยกันครั้งแรก ดีใจมากครับขอบคุณจ็อปเปอร์มากครับที่ได้มา ร่วมสนุกด้วยกัน แล้วก็มาเรียกว่าอะไรสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆนะให้กับพวกเรานะสนุกสนุกกันไง ไว้มีโอกาสหน้าคงได้มาร่วมแจมกันอีกนะครับผมแต่ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับ อีสานบ้านเราแล้วครับทริปนี้ไงก็ติดตามกันไปเรื่อยๆครับกับพวกเรานะครับ Kingnocrown Family นะครับหลายๆวง นี่ก็ จะมีผลงานใหม่ๆออกมาให้ฟังกันเรื่อยๆยังไงครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันไป อัปเดตกัน โอเคครับแล้วเจอกัน
เจ้าได้มาแต่ใส ได้แม่บอนอหรือจะมีผู้ใดของแท้บอนอเอาเป็น ว่าถึกใจมีภัยแล้วบอกขอเป็นผู้ของได้ไหม Original Thai Bond Style.